บอก
ป้าแดงแม่ยายแดงนี่ล่ะเด้อบ่าวเวทเด้อฝากความคิดฮอด บ่าวเวททั้งหน้าพันทั้งอันน้องเปิด การงานได้ก้าวหน้าพุ่นล่ะน้องเปิดให้เรียนหนังสือเก่งๆให้ได้เป็นครูเป็นนายหน้าพันก็ขายของได้ขายดีๆบ่าวเวทก็คือกันล่ะการงานก้าวหน้าพุ่นล่ะให้มีอายุอันขวัญยืนให้มีสุขภาพแข็งแรง ทั้งอันอ้ายปู ลูกที่แจ๊กผู้นั้นล่ะเหตุการณ์เฮ็ดงานก็ได้ เทิงอันน้าออ เด้อให้มี สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงการงานมีแต่ผู้รู้ผู้เก่งหมดลูก หลานทุกคนเด้อ
แม่ก็ยิ้ม
ยิ้มยังได้บ่ได้
ให้แม่เว้าแบบนี้
แม่ที่ให้พรแก้วสามประการงามยิ่ง
ว่าโลดแม่ว่า
ให้ได้เป็นมิ่งมงคลมีข้าวของเงินทองพ่อโกดข้าวน้ำโพดเหลือหลาย
ว่าแห้งๆเจ้าอย่าว่าคอยหลายว่าแห้งๆ
หลายไปท่านไม่ได้ขาดคิดสลาดหูตกแต่งกองบุญพญาขุนที่หุ่มหอ หุ่มหอพวกเจ้าถึงเท่าชั่วชีวังเจ้าพวกเจ้ามีใจพลังแค้นคัง เจ้าจิตอังไว้คือน้ำบางหน้าวิทโยอายุเย็นคือน้ำ นี่น้ำประเสริฐบุญมีคอยบุญสู้คำธรณีให้โทษซอย บาปพวกเจ้าอยู่แต่น้อย ในเนี่ยในทิ้งโลกภัยอันใดก็ให้เราหายเหมือด